สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ สิมาแก้ความฝันให้ฟังครับฝันเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าฝันว่าเพิ่นพาขึ้นไปสวรรค์นั่นเนาะครับเนาะไปเอาอ่าสิไปไหว้พระพุทธเจ้าใครมันเห็นนี่ก็สิถืออยู่ดอกครับ เอฟ ซี ผมก็ถืออยู่ดอกทั้งถือกันครับเพราะว่าอ่า เปิดประตูอยู่หน้าประตูสีเข้าไปสั้นที่สูงสุดนะครับเนาะหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับพี่ผมเอาหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเบอร์ของเบอร์ทางเข้าไป อ่ามันก็ไปออกเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวหนึ่งหกเจ็ดนะ นะกับเลขเป็นเลขตัวกลับครับพี่ผมพอไว้ก็ได้ดอกลอตเตอรี่ใบหนึ่งครับพี่ผม อ่าเห็นว่าเจ้าของฝันก็เลยหย่มลงหลายได้จักหน่อยซื้อลอตเตอรี่ไว้ มันมีใบเดียวหนึ่งหกเจ็ดนะครับพี่ผม <laughs> คันมีหลายก็สิเอาหลายอยู่ นอกนั้นก็ไปได้ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดหกแน่อันที่หนึ่งอย่างแน่กลับไปกลับมาหันละ เลยได้ใบเดียวครับพี่ผมงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเอามางวดนี้ก็มาฝันเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ ฝันว่า ไป เที่ยวงาน จักไปเที่ยวงานใส่ดอกครับพี่ผมคือจังยวน มันเป็นจังไรล่ะเป็นหุบเขา หุบเขาลงต่ำสิไปหมู่บ้านเขาบรรยุต่ำๆพุ่นนะครับพี่ผม หมู่บ้านจุดต่ำๆก็เลย ไปเที่ยวงานของพระเจ้าสันว่าเที่ยวงานกับคนหลายนะครับเนาะเห็นคนหลายหรอกแต่ว่าหาหลายแห่งบ่เต็มที่นะครับเป็นมาห้างจ้างยิงไปจ้างยิงคนกับบ่บ่แน่น เป็น นั่นพระเจ้าก็มีมหรสพครบงานต่างๆนะครับนะก็คือสิเป็นเมืองผีแหละครับพี่ผมเพราะว่าบ่ฮู้จักไผจักคน อ่าแต่ว่าเป็นเมืองผีแหละนะครับบ่ฮู้จักไผจักคนอยู่ในหัน เที่ยวงานเรียบร้อยแล้วก็เลยว่าสิกลับบ้านว่าซั่นมันสิ มันสิค่ำคือว่าจังไดบุไปเที่ยวงานยังเว้นนะครับเด้อบ่นึกว่าฝันมันสิค่ำสิได้กลับบ้าน ก็เลยย่างมา ว่าทางตรงนี้แหละแต่ของเคยไปก็เลยเห็นทางคอนกรีตอยู่เด้ครับเดินทางคอนกรีตเข้าไปบัดตัน ตันมีแต่เฮือนคน นะครับเฮือนก็จะเป็นเฮือนผู้ใดแน่ แต่ว่าเป็นบ้านเก่าๆสมัยโบราณนะครับที่มันมีบันไดอันมีบันไดมันพาดไว้แล้วก็ไต่ขึ้นนะครับพี่ผม บ้านผู้นั้นแน่บ้านผู้นี้แน่ ว่ามันมันไปบ่ได้มันตันบ้านเขาเจ้าก็เว้นไปอีกข้างนึงอีกนะครับ เว้นไปมามันตันบ่ไปออกไปบ่ได้ก็เลยเหาะขึ้นครับพี่ผมเหาะ <laughs> ห่วยมีแต่ตันแถวตันเหาะข้ามไปกันหน้าท่านว่าครับพี่ครับ เหาะข้ามคือยังซุปเปอร์แมนเขาเหาะสั่นล่ะครับพี่ก็ในหนังสั่นล่ะซุปเปอร์แมนเหาะนะ ขึ้นไปกำลังที่ขึ้นไปนั่นเสาต้นหนึ่งมันยาวๆอยู่นะครับเนาะ อัน อัน หลังตีนพ่อไหวนี่ขอโทษด้วยครับอยู่ที่ผมพัดไปถือเสานั่น ครับ ถือเสานั่นโอ้บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่ามันสุยซื่อๆว่าซั่นมันบ่ถือแห้งว่าซั่นครับ ก็เลยเหาะขึ้นไปเทิงๆเหาะขึ้นไปสูงขึ้นไปครับพี่สูงขึ้นไป บัดนี้ได้ยินผู้หนึ่ง เอิ้น ครับ สวัยสวัยว่าซั่นอ่าผู้เอิ้น เอ้าผู้ใดมาเอิ้นเฮาคือเสี่ยวแท้ว่าซั่นดอก เหลียวลงไปผัดเป็นคนหูจักกัน คนผู้นี้บ่ทันตายนะครับ <laughs> ยังเป็นคนอยู่ลูกน้องสมัยก่อนตั้งสมัยพ่อไหวขับรถทัวร์อยู่พุ่นนะ เป็นลูกน้องเก่านะครับเนาะ ก็ เหลียวเห็นแล้วก็เลยเอาโค้งไปเบิ่งกันนะมันก็เลยเหาะลงไปเบิ่ง นะครับเนาะเหาะลงไปบัดที่ลงไปก็ค่อยๆลงไปก็ ถ้ายืนนั่นแหละครับที่ผม ยืนตึ๊บหลดสุน้องกระแทกพื้นดังตึ๊บหลดนะครับพี่ผมก็เลย เอ้าว่าซั่นว่าแม่นผู้ใดเอิ้นว่าซั่น มาเอิ้นคือเสี่ยวแต่ละตัวนี่ว่าซั่นว่านะครับ เออเว้ากับเขาอะนะเอิ้นคือเสี่ยวซั่นเนาะโอ้ยป้าว่าซั่นว่าเขาเคยเอิ้นป้าเนาะครับเนาะ ขับรถทัวร์นี่เขาเอิ้นกันจังซั่น ป้าว่าซั่นว่าก็เว้าซั่นนั่นล่ะ เลี้ยวขึ้นไปทางเฮือน เขาเจ้ากำลังเล่นไฮโลกันครับพี่ผมเล่นไฮโลกัน เจ้าของนายย่านเขาเจ้าหูจักว่าเจ้าของเป็นข้าราชการว่าซั่นว่าจักเป็นข้าราชการอีหยังบ่ฮู้จักครับอ่า เจ้าของเป็นข้าราชการก็เลยถอดเสื้อออกใส่แต่เสื้อขาวสิล่ะครับพี่ผม อ่า เอาเสื้อไป ม้วนๆไว้บ่ให้เขาเห็นย่านเขาย่านย่านเขาแล่นหนีว่าซั่นว่าในความคิดนะครับเนาะ ขึ้นไปเฮ็ดพากันเฮ็ดอีหยังล่ะซั่นว่า โอ้ยพากัน เอ่อเฮ็ดเล่นซื่อดอกว่าซั่นเขาว่าผู้นึงว่าเฮ็ดเล่นซื่อดอกซั่น เขาล่ะเห็นตั้งแต่อันแผ่นอีหยังไฮโลน่ะเขาเขามากางไว้ มากางไว้เจ้าของก็ฮู้ว่าแต่เป็นไฮโลแห่งบ่ บ่เบิ่งว่ามันมีเลขอีหยังแน่มีจุดอีหยังแน่นะครับตามันสิมีจุดมีจุดอยู่หั่นเนาะครับเนาะบ่เบิ่งฮู้ว่าแต่เป็นไฮโลว่าซั่นว่า มาให้ลองน้ำแน่ว่าซั่นครับพี่ครับ อันไปวงแรกเออวงนี้บ่เข้าท่าเลยมีคน สองสาม คนนึงไปวงที่สองอ่ามีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนั่งอยู่อืม ไปวงคนที่สามนี่คนบัดส่งหลายจักหน่อย บ่วงนี้ล่ะที่คงสิม่วนอยู่ว่าซั่นว่าเล่นม่วนเด้ครับในความฝัน อันผู้สั่นไฮโลหั่น ผัดเอาอันฝากองเข่าใส่ขี้เถ้าครับพี่ผม เอาจานจานใส่ขี้เถ้า อาจารย์ใส่ขี้เถ้าอันแปะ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 ให้มันแน่นๆนะครับพี่ผม แล้วเอาอันลูกไฮโลมาวางไว้ มาวางไว้ก็เอาฝากองเข่า หัวครอบคือเก่าแล้วก็สั่น นะครับสั่น สั่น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  ก็เปิดเบิ้งก็บ่เห็นพ่อไว้ก็บ่เห็นตัวเลขแต่ที่ผมบ่เห็นเลขเห็นอยู่ในไฮโลบ่เห็น ก็ผ่านไปก็เลยเอาว่า ก็บ่มีคนแท่งลงไปนะครับก็เลยผ่านพันที่สองปุ๊บนี่ก็เอาอันขี้เถ้าลงมาใส่เอาฝาอันเอาลูกไฮโลว่างเครื่องขี้เถ้าแล้วก็ ฝาของเขาล่ะครอบแล้วก็สั่น พอไว้แบบขึ้นมัก ขึ้นมักกัน ห้าหก ครับขึ้นมักห้าหกนะครับเนาะก็เลยว่าเอ้าสิลงนี่แหล้วว่าซั่นว่าลง เต็งโต๊ดนี่แหละว่าซั่นครับบอกกับเขาเจ้านะว่าสิเต็งโต๊ดเด้อว่าซั่นว่า ก็เลย เอาเงินออกมาจากกระเป๋าที่แรกว่าสิลง ตัวละ ยี่สิบบาท มันผลออกมามีแบ่งร้อยกับแบ่งยี่สิบ อยู่สองพับน้ำกันนะครับเนาะ โอ้ลงมันหลายโพดว่าซั่นว่าบ่ลงหลายปานนั้นดอกลงหน่อยๆว่าซั่นว่าลงจาก ครึ่งนึงว่าซั่น ก็เลยเอาแบ่งร้อยกับแบ่งยี่สิบแบ่งร้อยเก็บไว้ เอาแบ่งยี่สิบมันสี่ สี่ใบเนี่ยละสองใบ โต๊ด ห้าหก เต็งหกว่าซั่นครับอยู่ซี่ครับผม <laughs> ในในในความฝันนะครับเด้อ โต๊ดห้าหกเต็งหก พอดีกำลังคุยกันอยู่ เขาเราเปิดแล้วครับที่เขาเปิดแล้วว่าเขาเรามาให้เอาเงินมาให้พอไว้ แปดสิบบาท เอ้า คือเปิดไว้แท้ว่าท่านบ่ทันได้เว้ากันแล้วหรือคือเปิดแล้วว่าท่านว่า เอ้าเอาไปท่านว่า เอามันถือตัวไหนคือเอามาเงินมาให้คือตัวซ้ำนี่ว่าท่าน เขาระวัง เออมันออกตัวไหนพอไปถามสิแหละมันออกตัวไหนเขาเลยว่าห้าหกหกว่าท่านว่าครับผู้ผู้เอาเงินมาให้ เอามันที่หาหกคือให้แปดสิบบาทนึงคือบ่ให้อันร้อยยี่สิบบาทเพราะเขาลงทุนไป อัน สี่สิบบาทหมดละครับมันต้องได้สองเด้งหมดละมันต้องได้ ได้เป็น ร้อยยี่สิบบาททั้งทุน เอามาให้แปดสิบบาทบาทนี้ก็เลยว่าบักลาสันวานผู้เจ้าของสันไฮโลดครับปูนผู้เป็นเจ้ามือน่ะ ไปยืมเงินมาให้แน่สำหรับเงินบ่พอสันว่า โอ้ยลงซ้ำมีหนึ่งก็สิบ่พอเนาะสันว่าคันมันลงหลายอันละร้อยยี่สิบนี่ก็แฮงสิบ่ได้เงินเลยตัวว่าสันขึ้นในใจบักน้อยๆแล่นไป ไปไปเอาเงินน้ำย่ายสันว่ามาครับพี่ผม ไปเอาเงินน้ำย่ายมาก็บ่ทันได้เอาเงินมาหรอกครับพี่ผม ก็เลยถามเขาซ้ำอีกทีนึง มันออกตัวใดสันว่า ผู้นั้นแหละว่าห้าหกหกว่าสันว่า หางหกมันก็ได้ทั้งตัวทั้งติ่งตัวว่าสันดอกปล่อยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินมาให้เงินบ่พอว่าสันว่าเพราะว่าพวกข่อยเด่นหน่อยๆตาหน่อยๆนึงว่าสันเฮ็ดอีเหรียญอีหลีว่าสันเจ้าว่าลงหลายโพดว่าสันว่าแต่ว่าคนเฮ็ดซุ่มเล่นอยู่หั่น บ่ฮู้จักได้ครับว่าว่าเขาเป็นผู้ใดแต่ว่าในเฮือนน่ะบ่มีหยังครับมีแต่วงไฮโลทั้งทั้งในเฮือนทั้งนอกเฮือนเป็นเป็นนอกซ่านแล้วก็เป็นเสีย เขาเอิ้นสมัยก่อนนี่มันมีเสียมีซ่านแล้วก็มีในบ้านนะครับนะในบ้านคือเป็นห้องใหญ่ๆล่ะเป็นห้องใหญ่ๆเลยบ่บ่เพบ่กันเป็นห้องเป็นห้องเด้คนเต็มหมดอยู่ในหั่น เพราะไอ้ก็เป็นแง่เขาลงอยู่หั่นล่ะแง่ลงอันไฮโลน่ะไปแง่เขาอยู่หั่นล่ะก็เลยได้เลยถือว่าซั่นว่า บัดนี้ เขาสิสั่นอีก เขาสิสั่นอีกบัดนี้ก็เลยว่าอย่าฟ้าวสั่นเงินข่อยบ่ทันได้อยู่ว่าซั่นว่าเพราะว่าเงินข่อยบ่ทันได้พ่อไวก็เลยสะเดิด ครับพี่ผมก็ได้มาแค่แปดสิบบาท แต่ว่าลงไปสี่สิบบาท ได้มาแปดสิบบาทแต่ผู้มันบอกว่ามันบอกว่าออกห้าหกหก แต่ได้ครับอยู่ที่ผมก็เลยงวดนี้มันมีเลขหลายตัวเอาตกตามคำฝันเจ้าของนะครับเนาะแล้วก็ให้ว่าเรารายละเอียดอยู่ดอกครับอยู่ที่ครับผมบ่บ่อือบ่อาเพราะว่ามันเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้นะครับเนาะก็อันนี้ความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อจากสีแมนบ่แมนเฮากับบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาไปเข้าเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวซะ เลขสองตัวก็บ่เข้าให้หาเจ็ดครับพี่ผมก็เลยมีเลขเลขล่างนั่นคือมีแปดศูนย์กับสี่ศูนย์เพราะว่าลงสี่สิบบาท ได้ขึ้นมาแปดสิบบาทครับพี่ผมตัวเขาบอกคักๆเขาบอกว่าห้าหกหก นะครับห้าหกหกนะครับเด้อ ปล่อยก็ได้มาตัดสองตัวมีห้าหกมีห้าเก้า แล้วก็มี หกหกนำครับพี่ผมเพราะว่าเขาบอกฮะมันมันเลขหกสองมันหกสองหกนะครับมันก็เลยได้สองเด็ก ก็เลยมีมาฝากตอน เอฟ ซี เท่านี้ครับพี่ผมความฝันก็คือความฝันนะครับว่าจักซีแมนบ่แมน เอฟ ซี กับไปพิจารณาด้วยครับเด้อ ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เช่นกันตัวมีเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันอันนี้ความฝันของ พ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม กะฝ้าวขั้นแม่นขั้นเสือเนาะครับเนาะกะฝ้าวไปยุ้มลอตเตอรี่ไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนตัวของพ่อไว้กะ สิไปเอาเลขเบิ้ลนี่นะครับห้าหกหกนี่แหละ นะครับนะก็เลขสองตัวก็มีแปดศูนย์เพราะงวดที่แล้ว นำแปดศูนย์หลายมันบ่ออกครับพี่ผมเอางวดนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับอย่าลืมว่าความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อจากซีแมนบ่แมนเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเท่านั้นครับพี่ครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม